ทั้งหมด ตั้ง ยกอก up
เรียนเชิญทุกท่านลุกขึ้นยืนเคารพประธานครับ
แถว ตั้ง ยกอก up
เสียงขลุ่ยและกลองของวงดุริยางค์ทหารเรือ ได้นำขบวนอัญเชิญถ้วยรางวัลพระราชทาน รวมถึงหมู่เชิญธงกีฬานาวี เข้าสู่สนามในการกระทำพิธีการเปิดสัปดาห์กีฬานาวีประจำปี 2567 ครับ ถ้วยรางวัลแห่ง ความทรงเกียรติของเหล่าทหารราชนาวีทุกนายครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผู้ถือถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประกอบด้วยเรือเอกทศพลพงษ์ไพศาลศรี ตำแหน่งรองผู้บังคับกองพันต่อสู้อากาศยานที่ 12 กรมต่อสู้อากาศยานที่ 1 หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งครับ และผู้ที่ถือถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประกอบด้วยว่าที่ เรือเอกหญิงนันทนัทมาลากุลณอยุธยา ตำแหน่งนายทหารบัญชีพลกองอสังหา
เรียนผู้บัญชาการกองเรือยุทธการ กับผมพลเรือตรีเอกยุวนางกูล ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการ ต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง ประธานคณะกรรมการอำนวยการจัดงานสัปดาห์กีฬานาวีประจำปี 2567 ในนามคณะกรรมการอำนวยการจัดการแข่งขัน ขอขอบพระคุณผู้บัญชาการกองเรือยุทธการ ที่ท่านกรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดการแข่งขันสัปดาห์กีฬานาวีในวันนี้ การแข่งขันสัปดาห์กีฬานาวี ได้ดำเนินการจัดการแข่งขัน มาอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี โดยมีหน่วยงานของกองทัพเรือ หมุนเวียนกันเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน ซึ่งในปีนี้ ได้กำหนดให้มีการจัดการแข่งขัน ระหว่างวันที่ 19 ถึง 27 พฤศจิกายน 2567 ณ สนามกีฬาราชนาวีสัตหีบ โดยมีวัตถุประสงค์ ในการจัดการแข่งขันดังนี้ 1. เพื่อส่งเสริมให้กำลังพลได้เล่นกีฬาเพื่อสุขภาพ 2. เพื่อปลูกฝังความมีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย เป็นผู้มีระเบียบวินัย รู้หน้าที่ มีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม 3. เพื่อสืบสานสายใยความรักสามัคคี และมิตรภาพของกำลังพลในกองทัพเรือ โดยมีการแข่งขันกีฬาชนิดต่างๆ รวม 33 ชนิดกีฬา และได้แบ่งหน่วยกีฬาออกเป็น 8 หน่วยกีฬา สำหรับการเตรียมการด้านต่างๆนั้น ดำเนินมาด้วยความเรียบร้อย และมีความพร้อมที่จะทำการแข่งขัน เพราะได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆของกองทัพเรือ บัดนี้ ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว กับผม ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธาน ได้กรุณามอบโอวาทแก่นักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขัน และประกอบพิธีเปิดการแข่งขันสัปดาห์กีฬานาวี ประจำปี 2567 ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ท่านประธานกรรมการอำนวยการจัดการแข่งขัน สัปดาห์กีฬานาวีประจำปี 2567 คณะกรรมการ เพื่อนข้าราชการทหาร และนักกีฬาที่รักทุกนาย ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิด การแข่งขันสัปดาห์กีฬานาวีประจำปี 2567 ในวันนี้ ขอชื่นชมในความตั้งใจของคณะกรรมการอำนวยการจัดงาน รวมทั้งหน่วยงานต่างๆในกองทัพเรือ กำลังพลทุกนาย นักกีฬาทุกคน กองเชียร์ทุกท่าน ที่ร่วมกันจัดกิจกรรมในพิธีเปิดการแข่งขันในครั้งนี้ การจัดกิจกรรมกีฬามีวัตถุประสงค์ในการส่งเสริมการออกกำลังกาย อันเป็นพื้นฐานหลักในการสร้างและพัฒนาความแข็งแกร่งทางร่างกายและจิตใจ ซึ่งนับได้ว่ากีฬาเป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนาคนและหน่วยงานให้ดียิ่งขึ้น ดังพระราชดำรัสในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ว่า กีฬาสร้างคน คนสร้างชาติ การแข่งขันสัปดาห์กีฬานาวี นับเป็นประเพณีที่กองทัพเรือดำเนินการมาอย่างยาวนาน เป็นโอกาสให้ข้าราชการทหารและลูกจ้างในกองทัพเรือได้ทำกิจกรรมด้านกีฬาร่วมกัน และยังมีประโยชน์สำคัญในการพัฒนาความร่วมมือจากบุคคลไปสู่หมู่คณะ ช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างบุคคล และยังเสริมสร้างความสามัคคีในหน่วยงานกองทัพเรืออีกด้วย ทั้งนี้ผมขออำนวยพรให้การจัดการแข่งขันประสบความสำเร็จตามเจตนารมณ์ทุกประการ ในโอกาสนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดการแข่งขันสัปดาห์กีฬานาวีประจำปี 2567 ณ บัดนี้
ท่านประธานในพิธีนะครับ จะยิงปืนสัญญาณเปิดการแข่งขัน1นัด ให้สัญญาณการแข่งขันกีฬานาวีเริ่มต้นขึ้นครับ
ค่ะเจ้าหน้าที่ผ้าแพรลูกโป่งปล่อยเลยผ้าแพรลูกโป่งเจ้าหน้าที่ชักธงกีฬานาวีธงสีหน่วยกีฬาขึ้นสู่ยอดเสาค่ะ
ครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับพิธีเปิดการแข่งขันสัปดาห์กีฬานาวีประจำปี 2567 เริ่มต้นขึ้นแล้วครับปรบมือดังๆให้กับพิธีเปิดของเราสักครั้งหนึ่งครับ
ลำดับต่อไปจะเป็นการปฏิญาณตนของนักกีฬา
ลำดับต่อไป นักกีฬาอาวุโสประจำปี 2567 พลเรือโทปรีดีวัฒน์ ดิรกนรนาถจะนำนักกีฬากล่าวคำปฏิญาณตนครับ
นักกีฬากล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ขอปฏิญาณตนว่า จะแข่งขันกีฬาด้วยความสุจริต เคารพต่อกติกา ด้วยจิตใจของนักกีฬาอันแท้จริง เพื่อเกียรติของหน่วยข้าพเจ้า และความรุ่งเรืองของการกีฬากองทัพเรือ
ลักษณ์ของพิธีเปิดเช่นเดียวกันครับ
ค่ะสำหรับวงโยธวาทิตนำขบวนการของนักกีฬาเข้าสู่สนามนะคะ จัดมาจากแผนกดุริยางค์ฐานทัพเรือสัตหีบร่วมกับหน่วยดุริยางค์บัญชาการนาวิกโยธินและหน่วยดุริยางค์บัญชาการกองอากาศยานและรักษาความปลอดภัยกำลังกองจ่าเอกวุฒิชัยนนท์ศรีประธานแผนก
และตามต่อมาครับผู้ถือป้ายกองทัพเรือ คือว่าที่เรือเอกหญิงณัฐสิริสิริพันธ์ตำแหน่งรักษาราชการนายทหารบัญชีฝ่ายการเงินโดยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง ผู้ถือธงราชนาวี เรือเอกสุทินบุตรดีตำแหน่งรองผู้บังคับกองร้อยกองบังคับการศูนย์ต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งโดยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง ผู้ถือธงกีฬานาวีว่าที่เรือตรีวรัญยูสวนแก้วตำแหน่งผู้บังคับหมวดป้องกันที่1ร้อยป้องกัน ผู้ควบคุมขบวนพาเหรดนาวาโทราชนาวีหมื่นศรีผู้บังคับกองพันฝึกที่1กองการฝึกทหารศูนย์การฝึกโดยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง
ค่ะและตามมาด้วย ริ้วขบวนธงนะคะกีฬาสีต่างๆของกองทัพเรือเรานะคะและขบวนพิเศษนะคะที่หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งได้จัดให้ขึ้นมาในการแข่งขันสัปดาห์กีฬานาวีในครั้งนี้คือขบวนเสลี่ยงนะคะถ้วยรางวัลซึ่งกองทัพเรือได้ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขัน ในการชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยและแมตช์ต่างๆนะคะ4ประเภทกีฬาด้วยกันนะคะ ได้แก่กีฬาเรือพายกีฬาจักรยานกีฬาร่มล่อนร่มบินและกีฬาวอลเลย์บอลค่ะ กองทัพเรือเรามีพัฒนาการที่ไม่หยุดยั้งในการส่งเสริมคนออกกำลังกาย ค่ะสำหรับขบวนต่อไปนะคะเป็นหน่วยกีฬาที่1ผู้ถือป้ายนางสาวธิรารัตน์หยงสิทธิ์ผู้ถือธงนักเรียนจ่าศิวกรนักไล่ผู้บังคับขบวนพาเหรดนักเรียนจ่าจิรชัยบัวกนก
กำลังพลในขบวนพาเหรดครับจัดจากโรงเรียนสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศทหารเรือองค์การสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศทหารเรือครับ
ตามมาด้วยหน่วยกีฬาที่2ผู้ถือป้ายว่าที่เรือตรีหญิงอาริยาวงศา ผู้ถือธงนักเรียนจ่าถาวรหานประเสริฐ ผู้บังคับขบวนพาเหรดพันจ่าเอกชัดชัยพงศ์กลัดสุข
กำลังพลจัดจากนักเรียนจ่าทหารเรือโรงเรียนอิเล็กทรอนิกส์ทหารเรือ กรมอิเล็กทรอนิกส์ทหารเรือครับ
ตามมาด้วยหน่วยกีฬาที่3ผู้ถือป้ายนางสาวศิลปภาพิมพงศ์ผู้ถือธงจ่าโทเฉลิมเกียรติคาขันมณีผู้บังคับขบวนพาเหรดเรือโทสมศักดิ์จุ้ยรอด
และกำลังพลในขบวนพาเหรดครับจัดจากกองการฝึกกองเรือยุทธการ
ตามมาด้วยหน่วยกีฬาที่ 4 ผู้ถือป้ายนางสาวปัทมวดีก้านวาดผู้ถือธงนักเรียนจ่าสุรยุทธ์มาดปากา ผู้บังคับขบวนพาเหรดเรือโทเวหายืนยาว
และกำลังพลในขบวนพาเหรดครับจัดจากโรงเรียนจ่านาวิกโยธินครับ
ตามมาด้วยหน่วยกีฬาที่ 5 ผู้ถือป้ายนางสาวสันธิดาชาวเวียงผู้ถือธงจ่าโทเกลิกพลจันมีผู้บังคับขบวนพาเหรดเรือโทธนเศรษฐ์ธนพัฒน์สิริ
และกำลังพลจัดจากกองการฝึกพลทหารศูนย์ฝึกหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งครับ
ตามมาด้วยหน่วยกีฬาที่ 6 ผู้ถือป้ายจ่าตรีหญิงมาริสาทองห่อผู้ถือธงพันจ่าโทจำลองจำปาเต็ม ผู้บังคับขบวนพาเหรดเรือตรีวุฒิสุดบัวชาบาน
และกำลังพลจัดจากฐานทัพเรือสัตหีบครับ
ตามมาด้วยหน่วยกีฬาที่ 7 ผู้ถือป้ายจ่าโทหญิงปริสาอ่อนลาผู้ถือธงนักเรียนจ่าสักหลาดสะอาดเอี่ยมผู้บังคับขบวนพาเหรดนักเรียนจ่าอัตพงศ์มีศรี
และกำลังพลครับจัดจากนักเรียนจ่าทหารเรือโรงเรียนชุมพลทหารเรือกรมยุทธศึกษาทหารเรือ
ตามมาด้วยหน่วยกีฬาที่ 8 ผู้ถือป้ายเรือตรีหญิงเครือมาศรักสนิทผู้ถือธงนักเรียนจ่าณัฐพลเต็มราชผู้บังคับขบวนพาเหรดเรือเอกวีรณัฐชนะประวรบุตร
และกำลังพลจัดจากนักเรียนจ่าทหารเรือโรงเรียนพลาธิการทหารเรือกรมพลาธิการทหารเรือครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทั้ง8หน่วยครับ
ค่ะและสุดท้ายตามมาด้วยขบวนพิเศษอีกนะคะ เป็นการแสดงนะคะเลียนแบบการแสดงโขนในช่วงที่พระรามแผลงศรจากในวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์โดยการแต่งกายของนักแสดงแต่งเป็นชุดโขนชุดตัวละครต่างๆตามวรรณคดีอีกทั้งยังเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ของหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งอีกด้วยค่ะนักแสดงทั้งหมดเป็นกำลังพลของหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง โดยมีจ่าโทคณิสรไทยกุลแสดงเป็นหนุมานจ่าตรีธนชาจตุศาสตร์แสดงเป็นพระรามจ่าตรีธินกรมราชูแสดงเป็นพระลักษณ์และจ่าโทอลิชาบุญทวีแสดงเป็นทศกัณฐ์